สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะฮะวันนี้ ผมนะ มาที่ปราสาทเมืองต่ำนะฮะพนมรุ้งติดกับพนมรุ้งอำเภอ ประโคนชัยจังหวัด บุรีรัมย์นะฮะวันนี้ผมจะพาท่านมาเยี่ยมชมนะฮะปราสาทเมืองต่ำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่จุดข้างในนะฮะมาถึงจุดข้างในปราสาทเมืองต่ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเป็นพื้นที่ ก็กว้างอยู่พอสมควรนะฮะ นี่ฮะคือ บริเวณข้างในนะก็จะเป็นลักษณะนี้ ใครที่ยังไม่เคยมานะก็สามารถมา เยี่ยมชมมาไหว้มาดู อะไรได้ที่นี่นะฮะ โดยรอบๆปราสาทนะฮะก็จะมี บ่อน้ำนะ ล้อมรอบนะฮะ นี่ฮะผมให้ท่านดู ผมเองก็ไม่เคยมานะฮะผ่านประจำแต่ไม่เคยเข้าวันนี้ได้มีโอกาสแวะเยี่ยมชม ก็เลยอยากจะเอาภาพบรรยากาศปราสาทเมืองต่ำให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูนะฮะ ก็สามารถมาได้นะฮะสามารถมาได้นะฮะที่นี่เปิดให้ท่านชมนะ เป็นการศึกษา แหล่งวัฒนธรรม นะวัฒนธรรม ประเพณีเก่าๆนะฮะเป็นภาพบรรยากาศสวยงามมากนะฮะอายุนี่คงไม่รู้เลยฮะเพราะว่าทุกคนเองก็ไม่รู้ นะอย่าลืม นะมาที่นี่มาดูนะฮะที่นี้จะแตกต่างจากเขาพนมรุ้งนะ นี่ตอนนี้มี มาจาก ชาวออสเตรเลียนะฮะซึ่งพา ภรรยามาเที่ยว ภรรยาพามาเที่ยวเนาะไม่ใช่ครับมาเที่ยว อย่าลืมนะคุณผู้ชมอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจในช่องมหาเฮงรวยๆด้วยก็แล้วกันนะ
Your first time here?
Yeah.
Yeah. My second time.
Second.
Yeah. I came here first time when I high school.
Mm.
โอเคขอบคุณครับเป็นข้างในอีกจุดหนึ่งนะฮะที่อยากให้คุณผู้ชมนะฮะดู
<laughs>
นะนี่ ว่า ความแตกต่างความงดงามนะซึ่งยากที่เราจะได้เห็นนะฮะเราจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยเรา เมื่ออดีตการเป็นอย่างไรนะฮะ ท่านเคยตั้งข้อสังเกตหรือข้อสงสัยหรือไม่ฮะหินที่เขายกมาหรือหินที่เขาทำนี้ เขาเอามาแบบไหนเนาะ เป็นคำถามนะใครรู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาดูการเรียงหินนะฮะซึ่ง ตรงนี้จะมีด้วยกัน3ส่วนนะฮะก็คือมีอิฐแดงหรือ หินทราย นะนี่ มีอยู่3ส่วนด้วยกันที่ประกอบอยู่ในนี้นะ เพราะฉะนั้นการลำเลียงการที่สร้างอย่างนี้เนี่ย นะ คุณผู้ชมคิดว่า เขาใช้วิธีการไหนที่ขนหินขนดินมานะจากอดีตการนะฮะใครรู้คอมเมนต์ตอบเข้ามาได้นะ ครับก็ดู นะฮะตาม ที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์ขอบคุณนะ ทาง ชาวออสเตรเลียเนาะที่ ได้มาเยี่ยมชมปราสาทเมืองต่ำในครั้งนี้แล้วก็ ถือว่าท่านเองก็ไม่เคยมานะผมเองก็ได้มาเจอท่านแล้วก็ถือว่าสุดยอดฮะ
New Zealand?
Yeah.
Yeah.
ก็คือเขาจะไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้
ที่เก่าแก่ไม่มีค่ะ
ไม่มี
Yeah.
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบใหม่หมด
มาจากอังกฤษหมดเลย
มาจากอังกฤษหมดเลย
Yeah. Move from England. Yeah, people from Australia and New Zealand move from England.
So not Maoris or
Yeah.
Aboriginal.
Yes. Aborigine maybe stay in the mountain. Aborigine.
In desert, near water. They just
Oh, near water. Yeah.
Mm.
Aborigine เขาจะชอบอาศัยอยู่ข้างพวกแม่น้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ภูเขาแม่น้ำอะไรเงี้ย
ม อืม
เพราะว่าถูกขับไล่ <laughs> โอเค
อ่า เขานิดหนึ่งว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาประเทศไทยและมาดูแบบ นี้
How you feel? How you feeling about this? You look at this culture, this castle.
It's same as in India.
Yeah.
Same temple.
อ่า
There's Hindu too.
เขาเคยไปประเทศอินเดียมาก่อน
อืม
เขาเคยเห็นวัฒนธรรมของอินเดียเขาบอกว่ามันเหมือนกัน
อืม อืม
Are you happy?
Mm, yes.
Yeah. Fantastic.
Yeah.
Yeah,
<laughs>
อ่า
look like that. รู้สึกชอบค่ะ
อ่าชอบเนาะโอเค
ก็ มันคล้ายๆฮินดูของอินเดียนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณท่านทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆกับประเทศไทยเรานะฮะขอบคุณมากครับผม
Yeah. Thank you. Say thank you.
Thank you ครับผม
Village. Yeah.
สี่สระหักมุมทั้งสี่ด้านเลยคล้ายๆตัวอะไรภาษาอังกฤษ ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรตอบเลยผิดผิดก็ไม่ต้องกลัว ตัวอะไร ตัวอะไรไม่ดูพี่นันก่อน ตัวเองตัวเองตัวเองมายืนฟังเขาตรงเนี้ยตัวเองแค่หันไปมองเฉยๆอย่าเพิ่งเดินไปเพราะว่าเดี๋ยว น้องๆอนุบาลจะตามพอน้องๆอนุบาลตามเดี๋ยวเขาจะตกนะ รุ่นพี่ต้องทำเป็นตัวอย่าง พญานาคที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะนักเรียน หัวของพญานาคเนี่ยจะมี5หัว แล้วก็เป็นนาคที่ไม่มีเครื่องประดับบนศีรษะเรียกว่านาคหัวโล้นนะคะแล้วก็มีประตูมีบันไดลงไปซึ่งสระน้ำทั้งสี่เนี่ย ตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดูก็จะเปรียบเหมือนกับ มหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาค่ะนักเรียนเรายังไม่ถึงสวรรค์นะ ทีนี้ บันไดที่ขึ้นไปเนี่ยมันเล็กกว่าข้างนอกอีกตรงนี้ก็ขอความร่วมมือแล้วกัน
นี่น้องๆโรงเรียนประทัดบุนะฮะพระพาชัย
จะไม่ให้น้องๆเข้าชมพร้อมกัน
มาเรียนรู้นะฮะที่วัดที่ปราสาท
ไปเป็นแถวเพราะว่าเมื่อกี้สังเกต
เมืองต่ำ
พอนักเรียนขึ้น ไปแล้วก็ลงบันไดเดี๋ยว ให้คุณครูไป standby อยู่ ข้างล่างคนสองคนนะคะดูก่อน หันมุมเป็นรูปอะไรก่อน ตัว L แล้วก็ขอบสระแกะสลักด้วยหินทรายเป็นตัวอะไรนะ พญานาคพญานาคซึ่งปราสาทเมืองต่ำมีกี่หัว ห้าหัวหัวเป็นไงคะ หัวโล้นนะคะน้องๆเพราะเป็น